เอ่อก่อนจะมาปลูกอินทผลัมนี่เฮ็ดอิหยังมาก่อนนี่ครับผม
เฮ็ดงานบริษัทอะค่ะ
ครับ
เฮ็ดงานบริษัท ก็ได้มีโอกาสไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศ ก็เลยไปเจออยู่ต่างประเทศ ในดูไบของอาหรับอะค่ะ เขามักทานเวลาไปเยี่ยมเขาอิหยังจั่งซี้ เขาก็เอามาให้ทาน ก็เลยมักอะค่ะ ก็เลยผลที่ว่าให้มาปลูก เอามาปลูกอะค่ะ ชอบ ชอบทานน่ะค่ะ
ครับ
ชอบ ชอบทาน แล้วก็ด้วย ด้วย ด้วยรสชาติ แล้วก็คิดว่าบ้านเราน่าจะเป็นตลาด เป็น ที่ตลาดต้องการน่ะค่ะ ตอนแรกอะค่ะ แต่ แต่ แต่จริง ๆ แล้วอะชอบทานมากกว่าอะค่ะ
ครับผม เอ่อทั้งหมดมีจักไร่ครับผม ปลูกจักไร่ครับ
สี่ไร่อะค่ะ
ครับจักจักจักต้นครับผม
สองร้อยอะค่ะ สองร้อยต้นค่ะ
ร้อยต้น เอ่อมีมีพันธุ์หยังแหน่ครับผม
มีอัมเอสดาฮาน มีซากู และก็บาฮี
ครับ
โคไนซี่ อาเจวา
อ่า
เอ่อ คาลูเต้
ครับ เราได้พันธุ์มาจากไสครับผม
มาจากประเทศอียิปต์อะค่ะ
อืมครับผม เอ่อราคาเท่าใดครับผม
เอ่อ อยู่ที่ แล้วแต่สายพันธุ์น่ะค่ะ
ครับ
บางสายพันธุ์ก็จะอยู่ที่ หกร้อย ขึ้นน่ะค่ะ
ครับ
บางสายพันธุ์ก็อยู่ที่ ห้าร้อย อะค่ะ
ครับผม
แล้วแต่เกรดอะค่ะ
ใช้เวลาปลูกจักปีครับ
ซื้อมาเป็นหน่อ ก็ตอนขนย้ายมาก็แล้วแต่บางสายพันธุ์อีกอะค่ะ บางสายพันธุ์ก็เป็นหน่อละหมื่นกว่า
ครับ
บางหน่อ อั่น สตาร์ตตรงที่ห้าพันขึ้นน่ะค่ะ
ครับ
แล้วแต่สายพันธุ์น่ะค่ะ
เอ่อขายจั่งใดครับผม ราคาเท่าใดน้อ
ขาย สี่ อ่า ห้าร้อยขึ้นน่ะค่ะ ห้าร้อย
ห้าร้อยขึ้นต่อกิโลเนาะ
ค่ะ ต่อกิโลอะค่ะ
ครับ ขาย มีมีมีอยู่หลายราคาเนาะหลายหลายหลายสายพันธุ์
ค่ะ มีหลายสายพันธุ์น่ะค่ะ แล้วแต่แล้วแต่สายพันธุ์
เอ่อ การขายนี่เราทำตลาดจั่งใดแหน่ครับผม
ทางออนไลน์อะค่ะ
ครับ
ออนไลน์แล้วก็คนมาเยี่ยมชมสวนน่ะค่ะ
ครับผม
ดาบมวย
เอ่อ รายได้เรานี่ครับ ต่อปี เราได้รายได้ประมาณเท่าใดครับผม คำนวณพอคร่าวๆนะครับ
ถึงสาม ปีนี้ปีแรกก็ได้อยู่ที่ประมาณสองถึงสามแสนค่ะ
สองถึงสามแสนเนาะ มันได้ผลผลิตปีแรกเนาะ
ค่ะ
ครับ ลุกขึ้น
บ่ได้นะ
ฝ่ามือไฟ มันร้อน เออดูดี
มีแต่เขา
ไม่ได้ออก ส่งเจ็ดบ่นี่
ขอบคุณค่ะ
สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองกันไหนสีเหลืองก็พ่อ มันโอเค
ผักสีเหลือง
ไม่นี่บอกนี่เดินไปไปถ่ายรูปไหม